สวัสดีครับรีวิวเจ้า ที เอ็น ที สามร้อยนะครับคันนี้ รถปีสิบห้านะครับ เอกสารครบโอนนะครับ ภาษี หกเจ็ด นะครับ ระบบไฟติดครบนะครับ เบรกอะไรใช้ได้หมดนะครับ ป้ายทะเบียนมีนะครับ ยังไม่ได้ติดใส่นะครับ เป็นท้ายสั้นป้ายทะเบียนนะครับ ยังไม่ได้ติดให้นะครับ ก็อันนี้มันเหมือนรอยครูดเฉยๆนะครับ มันเหมือนรอยสติ๊กเกอร์รอยครูดนะครับ ถังไม่ได้บุบนะครับ เอาอะไรขัดๆน่าจะออกนะครับ ก็มีแปะทรายมานิดนึงนะครับตำหนิการใช้งานทั่วไปนะครับ รวมๆถือว่าสวยนะครับ สภาพโอเคครับ ไม่วิ่งไปที่ สี่หมื่น โลนะครับ ฟังเสียงเครื่องนะครับ ปั๊มติ๊กทำงานปกตินะครับ ปั๊มติ๊กเพิ่งเปลี่ยนให้นะครับตัวนี้อารมณ์สี่สูบเลยนะครับเครื่องเงียบๆนะครับ ดูรถได้ที่บางบัวทองนนทบุรีนะครับ มันอยู่ในหมู่บ้านนะครับ เบิ้ลไม่ได้นะครับ รถเครื่องดีขี่ปกติครับ ติดต่อ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า ศูนย์ ขอบคุณครับ